ขอเรียนเชิญท่านกล่าวต้อนรับน้องๆสักนิดหนึ่งค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณลูกสาวใครเนี่ย ลูกสาวใคร ครับก็ กล่าวสวัสดีนะครับท่าน ผู้ช่วยอดีตผู้ช่วยผู้จัดการการไฟฟ้าจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับแล้วก็เคยเป็นอดีตผู้จัดการการไฟฟ้าสาขาท้ายเหมืองคุณเชิญชัยเป็นรัตน์นะครับ ท่านวิบูลย์หมายดี อดีตผู้จัดการสาขาท้ายเหมืองนะครับ ท่านผู้จัดการ วิจารณ์ช่วยปลอ จากสาขาท้ายเหมือง ท่านผู้ช่วยผู้จัดการ จังหวัดพังงาคุณสมบูรณ์เทียนทองนะครับแม่งาน ท่านหัวหน้าแผนก ทุกท่านนะครับทั้งที่การไฟฟ้าจังหวัดพังงาและ ทั้งสองสาขานะครับ แล้วก็ สำหรับค่ำคืนนี้นะครับ เป็นคืนที่ น่าจะ ตั้งแต่วันที่1มาครับคืนนี้ได้เป็นคืนที่9นะครับที่ น้องๆจะต้อง เป็นภาระ ในการ ดูแลผู้บริหารตั้งแต่วันที่ 25 กันยาวันนั้นวันที่แต่งตั้ง ผู้จัดการชัยยันเกษียณที่บ่อแสน ซึ่งวันนั้นนะครับเป็นวันที่ ได้ไปร่วมงานแต่จริงๆเนี่ย เป็นที่ทราบเนิ่นๆแต่ว่าก็ไม่มีใครแน่ใจนะครับว่าใครจะไปที่ไหน เพราะเนื่องจากว่าคำสั่ง มันไม่ได้ออกมาก่อนที่เราจะคาดคิดคือเราคาดหมายได้นะครับว่าจะไปไหนแต่ว่า เป็นเรื่องของผู้บริหารที่จะพิจารณา คำสั่งโดยปกติคำสั่งของการไฟฟ้าเนี่ยลักษณะอย่างนี้ก็จะเกิดขึ้น ไม่บ่อยครั้งครับ เซ็นวันที่30แต่ว่าจริงๆเนี่ยมันจะมี ภายในที่หัวมา30แต่ว่าน้องๆเนี่ยจะส่งครั้งนี้ตั้งแต่วันที่1มันเคยคิดว่า คนที่ถูกย้ายเนี่ย มีความผิดนะครับย้าย24ชั่วโมง <laughs> แต่จริงๆไม่ใช่นะครับซึ่งผมเองก็ ตั้งแต่รับ ทำงานไฟฟ้ามาก็ปีนี้ปีที่35แล้วก็ยังไม่เคยเจอคำสั่งอย่างนี้ครับแต่ เนื่องจากว่าคำสั่งอย่างนี้มันเป็นเรื่องของผู้บังคับบัญชาเราไม่สามารถที่จะกำหนดได้ ผู้บัญชาการเนี่ยเป็น ก็ต้องเตรียมตัวตลอดเวลาอยู่3 เดือน6 เดือนบางทีก็ต้องย้ายครับมันไม่ใช่ว่าเราจะอยู่ได้ตลอด แต่ว่าน้องๆเนี่ย เป็นสิ่งที่เป็นเสาหลักของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมาโดยตลอดจะต้องอยู่แล้วก็ดูแลการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สำหรับค่ำคืนนี้ก็ต้องขอแสดงความ ยินดีและก็ แสดงความ ดีใจอย่างสุดซึ้งนะครับว่า ได้มาทำงานที่การไฟฟ้าจังหวัดพังงาซึ่งเป็นบ้านเกิดของผม ผมเองก็ตั้งแต่ทำงานก็เติบโตทางฝั่ง ตอนเด็กๆก็เป็นทางฝั่งอ่าวไทย ทางผู้ช่วยทั้งสองเนี่ย ทางผู้ช่วยวิภพแล้วก็ผู้ช่วยเสถียรเนี่ย เขาเติบโตมาทางฝั่ง อ่าวไทย แล้วก็พอมาระยะหลังผมเป็นผู้บริหารก็มาทางฝั่งอันดามัน คุณเสถียรเองเนี่ย ก็เคยจะได้ร่วมงานกับผมตอนสมัยอยู่ท้ายเหมืองแต่ว่าช่วงจังหวะ เขาเรียกว่าพรหมลิขิตยังไม่ได้เจอกันคุณเสถียรก็ได้เดินทางไปทางฝั่ง กระบี่ก็อยู่ในอันดามัน ก็ ถือว่าเป็นโอกาสดีที่ได้กลับมาได้ร่วมงานกัน คุณเสถียรเองก็เป็นเขยพังงา สำหรับคุณวิภพเอง ท่านก็เป็นเลขาของชมรมซึ่ง ชมรมผู้จัดการก็ได้ดูแลแล้วก็อยู่กับพวกเรามาโดยตลอดทางฝั่งอ่าวไทย ท่านเดินทางมาทางฝั่ง อันดามันเนี่ยก็ได้มาสร้างงานสร้างทีมแล้วก็เป็นปรากฏการณ์ในการทำงานที่มีหลักการ นะครับโดยหลักการมันก็ต้องมีหลักเกินมันก็ต้องมีด้วยอำนาจและหน้าที่เนี่ยคนเราก็ต้องอยู่ด้วยความดีและความ เขาเรียกว่าเพียบพร้อมไปด้วยคุณธรรมและจริยธรรมผู้บังคับบัญชาก็ได้พิจารณาให้ท่านเดินทางไปรับตำแหน่งเป็นผู้จัดการอีกครั้งหนึ่งซึ่งก็อยู่ในแวดวงของเราเองนะครับ